นี่นะคะ เดี๋ยวให้คุณสามีหมุนนะ หมุน หมุนไป โอเคค่ะ หมุนอีกข้างหนึ่ง แล้วก็หมุนด้านหลังให้ดูหน่อยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อาบน้ำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Madame Aum Channel วันนี้นะคะ อ้ำนะคะจะมาสอนทุกคนนะคะ ตัดผมให้สามีนะคะ วันนี้มีหัวหุ่น
ครับ
ค่ะ จะวันนี้นะคะ อ้ำจะมาตัดผมให้กับสามีสวิตของอ้ำนั่นเอง ก็คือคุณมาติน หรือว่าพี่ตินนะคะ อ่ะเดี๋ยวอ้ำจะพาไปดูก่อนนะคะ ว่าวันนี้นะคะจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มี บัตเตอเลียน นี่ ยี่ห้ออะไรก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าขอให้มีอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะปรับระดับได้อะ บัตเตอเลียนที่ปรับระดับได้เนาะ หวี หวีแสกนะคะ กรรไกรค่ะ กรรไกรเอาไว้ซอยนะคะ นี่กรรไกรซอย แล้วก็มีดโกนค่ะ โอเคค่ะ คุณสามี พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
<laughs> เคยตัดหลายครั้งแล้วเนาะ เออ อ้ำเคยตัดให้สามีหลายครั้งมากแล้วนะคะ ยุคนี้นะคะ เป็นยุคประหยัดแล้วก็ต้องอ่าระวังด้วยนะคะ มันก็ป้องกันความเสี่ยงเนาะ เราจะได้แบบว่าไม่ ปลอดปลอดโคปลอดพี่โคนะคะ ปลอดพี่โควิด โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เราต้องมีผ้าคลุมด้วยนะคะ กันผมติดเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะ อ่า พร้อมนะ พร้อมไหมคะ พร้อม พร้อมหล่อแล้ว โอเค เดี๋ยวอ้ำจะมาสอนก่อนนะคะ สอนตัดด้านข้างก่อนนะคะ ก็คือผมนะคะ ให้แบ่งกันเป็นสามชั้นนะคะ คือชั้นข้างล่าง ชั้นตรงกลาง แล้วก็ชั้นข้างบนนะคะ ก็มาเริ่มตัดกันเลยได้เลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็หวีหวีนิดนึงนะคะ ดูรูปทรงนะคะ ก็ตัดตามทรงตามรอยเดิมนี่แหละค่ะ หวีให้เข้าทรง เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มตัดชั้นแรกนะคะ เราใช้ อ่า เบอร์หกนะคะ ไม่ใช้ ไม่ใช้เบอร์สามนะคะ เพราะว่ามันจะสั้นเกินไปนะคะ ให้เราใช้เบอร์หกนะคะ สำหรับชั้นแรกนะคะ เวลาตัดนะคะ ให้เราตัดแล้วก็เหมือนเสยขึ้นไปอะค่ะ แบบนี้เนาะ ไม่ตัดแบบ ไม่แน่ ไม่แน่ติดไปกับหัว แล้วก็ตัดแบบนี้นะ มันจะไม่ได้ทรงนะคะ ให้เรา ตัดแล้วก็เสยขึ้นเสยขึ้นแบบนี้นะ มาดูกันเลย อย่าเลือกเบอร์ผิดนะ ใช้เบอร์หกนะคะ ตัดอีกข้างให้เหมือนกันนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ชั้น ชั้นข้างล่างเราก็ใช้เบอร์หกนะ แล้วเรานะคะจะใช้เบอร์หกเช่นกันนะคะ ในการตัดเนี่ยค่ะ ผมในช่วงด้านหลังนะคะ ใช้เหมือนกันเลยค่ะ ใช้ระดับความสั้นยาวเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ก็ตัดไปเลยค่ะ ตัดวนไปเลยค่ะ ชั้นข้างล่างนะคะ ใช้เบอร์หกค่ะ เวลาตัดก็เสยขึ้นเสยขึ้น แนะนำนะคะ ก่อนจะตัดผมนี่ให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะ ไอ้ ไอ้แบตเตอรี่เนี้ยนะคะ ให้เราชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะ เพราะว่า มันจะได้มีแรงพอนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังนี่เราไม่ต้องเน้นแบบ ให้มัน ให้มัน อ่า สูงมากนะคะ อ่า ประมาณนี้นะ ตัดไม่ต้องแบบยกสูงมากนะคะ ข้างหลัง จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอ้ำจะตัดให้ดูนะคะ ของสำหรับชั้นที่สองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราแค่เปลี่ยนเป็นเบอร์เก้านะคะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเบอร์เก้านะ อย่า อย่าเปลี่ยนผิดเป็นเบอร์สามนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเบอร์เก้านะ อ่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ตัด เวลาตัดก็เสยขึ้นเสยขึ้นนะ แบบนี้นะ ใช้เบอร์เก้าสำหรับผมชั้นที่สองนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดเสยขึ้นเสยขึ้นเลยค่ะ ข้างหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัดเหมือนกันเลย เสยขึ้นเสยขึ้นเลย ค่ะ ใช้เบอร์เก้านะคะ เสยขึ้นเสยเสยขึ้นนะคะ สำหรับผมชั้นที่สองนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเรานะคะตัดผมชั้นข้างล่างแล้วก็ชั้นกลางแล้วนะคะ เดี๋ยวชั้นข้างบนเนี้ย อ้ำจะมาใช้กรรไกรนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ อ่า โอเค สามีอ้ำค่อนข้างจะมีผมหนามาก อ่า เดี๋ยวอ้ำฉีดน้ำให้สักหน่อยนึงเพื่อ จะได้เห็น ได้ชัดเจนขึ้น อ่า ประมาณนี้ เห็นไหม เราก็เห็นละ เป็นรูปเป็นทรงเป็นร่างนี่นะคะ ปึ๊บ บางคนใครที่เก่งแบบใช้ แบตเตอเลี่ยนเก่งๆก็ใช้แบตเตอเลี่ยนได้เลยแต่ว่าอ้ำ ถนัดแบบนี้ ถนัดไม่เหมือนเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ หวีแล้วก็จับจีบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดกันตัดตามรูปนิ้วของเรานี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เฉียง กี่องศาในสี่ห้าองศาเหรอ เห็นไหม แบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ระดับสั้นแค่ไหนนะ วันนี้จะตัดให้คุณสามีก็ ระดับสั้นอยู่ระดับปานกลาง ไม่สั้น ไม่ยาก ไม่สั้นมาก ไม่ยาวมากค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทำมุมนะคะ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะคะ เสยแล้วก็เอาใช้ใช้นิ้วนะคะ จีบผมค่ะ เนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็ตัดเลยค่ะ ระวังนิ้วตัวเองด้วยนะ ลองตัดนิ้วตัวเองด้วยนะ หวีเสยหวีเสยขึ้นมาแบบนี้ นี่ แล้วก็ ตัดไปเลย มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน ตัดไปเลยค่ะ การตัดผมนี่เราต้องมีความมั่นใจเลยนะคะ เราทำได้ อะไรวะ อ้ำทำได้ ทุกคนก็ทำได้ คุณสามีหลับแล้ว
อืม
นี่เลย เห็นไหม มันเริ่มเป็นทรงแล้ว อืม นานแล้วนะไม่ได้ตัดนะ กี่เดือนละ หนึ่งเดือนแล้วไหม
สองเดือน
สองเดือน คุณภรรยาไม่ว่าง ข้างหลังนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ เอาหวีนะคะ งัดผมขึ้นมานะคะ เสยเสยแล้วก็เอานิ้วนะคะ จีบขึ้นเนี่ยแบบนี้เลย อ้ำถนัดแบบนี้นะ ใครถนัดใช้บัตเตอเลียนบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า นี่มาสอนที่แบบว่าถนัดนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็งัดนะคะ ผมเนี่ยค่ะ ใช้หวีเนี่ยค่ะ เสยๆงัดขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ผมเนี่ยค่ะ มันจะแบบว่ายาวไม่เท่ากันเนาะ กับนิ้วที่เราได้แบบว่ามีการ อ่า ทำการเฉียงไว้สี่สิบห้าองศาเนี่ย เราก็ตัดไปให้มันตรงเลย ตรงเท่ากันนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหม ไม่ต้องไปกลัวค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวบนโลกใบนี้ อ่า ตัดไปเลยค่ะ มันเสมอกัน งัดขึ้นมาเลย เห็นไหม ถ้าตรงไหนที่มันตรงแล้วมันก็ถือว่ามันโอแล้วนะ เห็นไหม ปุ๊บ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  เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนึงนะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเดะเลยค่ะ เหมือนกันเดะเลย ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการยืนนิดนึงเนาะ แล้วก็ยืนแล้วก็เสย เสยเข้าหาตัวเรานะคะ นี่ ฉีดขอบ ฉีดน้ำนิดนึงนะคะ อ่า นี่นะคะ เจ็บไหม <laughs> แรงนิดนึง ขออภัย ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเสยนะคะ ก็เสยแบบนี้ เสยเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็ตัดไปเลย อืม ใช้หวีก็ได้นะคะ นี้เลย นี่ค่ะ ตัดกับหวีก็ได้อ่ะ แบบนี้เลย อ่ะ เวลาเราเฉียงหวีเนี่ย ให้เฉียงแบบเฉียงขึ้นแบบนี้นะ ไม่ใช่เฉียงแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะ เฉียงแบบ เฉียงขึ้น ไม่ ไม่เฉียงลงแบบนี้นะ อืมไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะไม่เท่ากันนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเรามาปรับแต่งเอาทีหลังได้นะคะ อันนี้เรา เราตัดให้มันอยู่ ให้ ให้ ให้มันเห็นระดับความสั้นก่อนนะคะ เออ ปุ๊บแบบนี้ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันเลย เฉียงหวีขึ้นแบบนี้แล้วก็ตัดนะคะ อืม ไม่รู้ว่าเทคนิคจะถูกหรือผิด แต่ว่าอันนี้อ้ำก็ทำแบบนี้นะคะ ประจำให้สามีนะ ก็เลยอยากมาแชร์นะคะ เผื่อใครอยากจะตัดผมให้กับคุณสามี อยู่บ้านประหยัดด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เราก็ตั้งข้างหลังเนี่ย เราก็เฉียงนะคะ หวีนะคะ ทำองศาเหมือนกับตัว U ตัว V อ่ะ ตัว V ตัว V ตัว U ก็แล้วแต่นะ ทรงผมขึ้นอยู่กับหัวของหัวของแต่ละคนนะคะ อ่า เป็นยังไงนะ อันนี้คุณสามีเขาจะค่อนข้างจะมีหัวกลมนะคะ ให้พยายามตัดให้มันแบบออกเป็นตัว V นิดนึง เต็มแล้วเนี่ยอืม มันจะได้ดูแบบหัวยาวๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วมาดูกันอีกทีค่ะ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณรูปร่างแบบนี้แล้วนะ นี่ มันก็ยังไม่ได้ละเอียดมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะทำให้ดูทีละขั้นตอน เดี๋ยวข้างบนเนี้ย เดี๋ยวเราจะ เสยหวีนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ อะไรที่มันยาวไม่เท่ากันอ่ะ เราตัดออกให้หมดเลย เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ ปุ๊บ ฉีดน้ำนิดนึงข้างบน ผมหนามาก นี่ค่ะ เสยแบบนี้เลยค่ะ เราจะตัดอ่ะ เห็นไหม อ่ะ ลุก เอานิ้วค่ะช่วยค่ะ ตัดแล้วก็ตัดให้มันสั้นนิดนึงนะคะ ทุกคน จะได้อยู่นานๆหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็เหมือนวางนิ้วให้มันอยู่แบบตรงๆอะนะคะ วางนิ้วแบบนี้ตรงๆ ไม่ได้วางเฉียงนะ ข้างบนอะให้วางตรงๆ เนี่ย ปุ๊บเห็นไหม เวลาเราหวีอะ มันก็จะมีผมที่ มันยาวกว่าไม่เท่ากัน ไม่ขนานกันเนาะ แล้วก็ตัดเลย ต้องกลัวค่ะ เราต้องกลัวใดๆอะไรทั้งสิ้น นี่ ไปเลย ตัดให้มันขนานกับนิ้วเราเลย ระวังนิ้วแค่นั้น นี่ หวีด้วย แต่ถ้าไปตรงเหมือนข้างๆหัวเนี่ยก็เราต้องทำเฉียงนะ แค่นี้เองเทคนิค ถ้าตัดข้างบนก็ทำนิ้วแบบตรง แบบนี้ ทำนิ้วตรง แต่ถ้ามาข้างก็ให้ทำเฉียงนะคะ เฉียงแบบนี้ เออ งัดขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้หวีนะคะ ลองดูนะ ลองกวาดดูแบบนี้ค่ะ ให้ทั่ว ลองหวีกวาดดูแบบนี้ให้ทั่วเนาะ เห็นไหม ถ้ามันมีอะไรที่ยาวกว่าแล้วเราก็ตัดนะคะ ที่มันไม่ได้แบบสมดุล กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ก็ตัดนะคะ หวีมาค่ะ หวีมา อืม ตรงนี้ก็ยังยาว มียาวไม่ balance ก็ตัดนะคะ ดูนะคะ อืมถ้ามันแบบ โอแล้วมันได้องศาเท่ากันแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แสดงว่าโอแล้วค่ะเริ่มโอแล้ว ได้นะคะ หวีจัดทรงให้เขานิดนึง ออกมาดูข้างหน้าหน่อย แหว่งหรือเปล่า <laughs> เออมาดูข้างหน้าหน่อย ก็จัดได้นะคะข้างหน้าก็คุณสามีอ้ำนะคะเขา แกวกเขาแสกข้างนะคะเราก็ต้องมาดูนิดนึงนะคะ ว่า โอแล้วไหมข้างของเขา ค่ะก็พอเราเช็คแล้วโอเคนะคะผมมันตัดยาว balance กันอะไรดีแล้วเนาะอ่าโอเคใช้หวีหวีนะคะดูนะ ต่อไปนะคะเรามาเก็บรายละเอียดค่ะเห็นไหมมันยังถ้ามันดูมันจะดูแบบว่ายังเป็นชั้นแบบว่าชัดเจนนะอ้ำอยากให้มันแบบว่าไล่แบบระดับ แบบว่า เวลาคนมองจะดูเป็นแบบว่า professional <laughs> อ่ะให้เราใช้นะคะบัตร แบตเตอรี่เนี่ยนะคะเบอร์สิบสองนะคะอืม อย่าเลือกผิดเป็นอันขาดนะคะให้เลือกเบอร์สิบสองนะคะคือเราจะตัดผมนะคะไล่ระดับขึ้นมานะคะเพื่อความเนียนนะคะเอาเริ่มเลยค่ะ เวลาตัดก็เหมือนกันเลยค่ะเสยขึ้นเสยขึ้นนะคะ ถ้าเลือกผิดเป็นเบอร์สามนี่ก็คือว่าโกนเลยนะ ไปเป็นเนนเลย อืม ทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ข้างหลังด้วย เสยขึ้นงัดขึ้นแบบนี้เลย เจ็บไหมน้องทำแรงไหม โหดร้ายใช่ไหม เสยขึ้นเสยขึ้นเลย นี่เราควรจะซื้อไอ้แบตเตอรี่นี่ใหม่แล้วมันไม่ค่อยจะคม มันหมดไฟแล้ว มันไม่ค่อยจะคมแล้วเนี่ย อืม ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มรอแล้วนะ <laughs> เห็นไหม นี่ ให้ดู ยังไม่เสร็จนะคะนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดข้างบนอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้วยวิธีการใช้กรรไกรซอยนะคะ เพราะว่าก็อันนี้ขึ้นอยู่กับผมของแต่ละคนเนาะ ว่าจะใช้กันซอยไหม กรรไกรซอยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอดีว่าสามีของของอ้ำอ่ะค่อนข้างจะมีผมที่หนามากๆ ก็เลยต้องซอยให้มันบางนิดนึงนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัดเนี่ยค่ะ ซอยไล่ตาม ตาม อ่า รูปทรงของผมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ไปเลย ซอยแล้วก็ไถไถลงไปเลยค่ะ ปุ๊บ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  เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ต้องคอยถามในใจคิดดิว่าทำแรงใช่ไหม เนี่ยค่ะ ตัดปัก หวีหวีดูทรงค่ะ แล้วก็ เห็นไหมผมออกเยอะเลยล่ะหวีนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันบางๆลงมา ตัดได้หมดนะคะ ซอย ไล่ไปตามทรงผมของเราเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะ เราเดี๋ยวเราจะเอาไรผมออกนะคะ สามีอ้ำนะคะ ขนเยอะมากค่ะ ขนอ่อนเยอะ เดี๋ยวเราใช้ แบตเตอรี่นะคะ เป็นเบอร์สามก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นเบอร์สาม อืมเนี่ยค่ะ ตามรูป ทรงของหัวเลยนะ เหมือนกันเสยขึ้นเสยขึ้น เบอร์สาม เอาขนหมูออกนะ ขนหมู ให้เป็นเบอร์สามเลย แต่ต้องระวังนิดนึงนะ พยายาม ทำให้เป็นรูปเป็นทรงหน่อยนะคะ ไม่ใช่ตัดลากมั่วนะ ไม่ได้นะ เบอร์สามเนี่ย เพราะมันจะดู เขาเรียกอะไรอะ ดูผมมันแหว่งแหว่งไม่เท่ากันนะคะ ก็พยายาม ตัดไล่ระดับมาเนาะ นี่ค่ะ เอียงเอียงเฉียงเฉียงนิดนึง ค่ะ พอได้แล้ว โอเคละ ทรงเท่ากันแล้วเนาะ เราก็ดูนะ อ่า สองข้างเท่ากันไหม ข้าง ข้าง อ่า สูงต่ำ สูงต่ำเท่ากันไหมนะคะ แล้วก็เราใช้อันนี้ได้เลย มีดโกนเนี่ยค่ะ โกน เก็บรายละเอียดนิดนึง เมื่อกี้อ้ำใส่ครีมให้สามีแล้ว เก็บนิดนึง เจ็บไหม อืม เหมือนโกนขนหมูเลย กลัว โกนเบาๆนะคะ ไม่ต้องแบบ ลงน้ำหนักมือมากนะ เขาจะแสบ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน สามีจะหลับไปหนึ่งคืนแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เย้เย้เย้ เขาต้องไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ต้องอาบน้ำนะคะ อ้าวโอเค นี่นะคะ เดี๋ยวให้คุณสามีหมุนนะ หมุน หมุนไป โอเคค่ะ หมุนอีกข้างหนึ่ง แล้วก็หมุนด้านหลังให้ดูหน่อยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อาบน้ำได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะ อ้ำเป็น อ่า Madame Aum บาร์เบอร์นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ และก็ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ Madame Aum ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ้งติ้งนะคะ แล้วคุณนะคะจะไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆมีสาระนะคะ ของอ้ำอย่างแน่นอนเลยค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย